สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเทคนิคการ selection นะครับที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ใช้สิต้องบอกว่า ได้ใช้จำเป็น แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในโหมดที่มันกดง่ายนะครับ เราจะเรียนกันในเรื่องแรกก็คือ select ที่เป็นแบบสลับไปสลับมาตามที่เราต้องการนะครับ เอางี้ดีกว่า สมมุติว่าเป็น plane plane หนึ่งนะ ผมสร้าง plane plane หนึ่งขึ้นมานะครับ ผมมีการใช้ Ctrl R เข้าไป edit mode ใช่ไหม Ctrl R เพิ่มเส้นเข้าไปในลักษณะแบบนี้ หมุนเยอะๆเลยแบบนี้เลยแล้วคลิกขวานะครับ ทีนี้ผมต้องการที่จะ select แบบให้มันสลับ แบบนี้เราจะทำยังไง select ไปเรื่อยๆ select ไปเรื่อยๆ แบบนี้ทำยังไงนะครับ ก็กด Ctrl Shift บวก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 นะ วิธีแรกจบ ถ้าอยากลบกลับมาก็ Ctrl Shift ลบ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 กลับมานะครับ อันนี้เป็นวิธีแรกนะวิธีแรกที่ค่อนข้างใช้บ่อยอ่ะวิธีที่2วิธีเมื่อสักครู่นี้สามารถใช้ไม่ว่าจะเป็นจุดก็น่าจะได้นะ จุด จุดใช่ไหม Ctrl Shift บวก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 เห็นไหมแต่จะมีข้อแม้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเลือกบนล่างอย่างนี้ มันจะจำเฉพาะตัวที่คุณ select เรียกว่ายังไงอะล่าสุดนะครับ มันจะจำเฉพาะตัวที่คุณ select ล่าสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ select ล่าสุดคือตัวขวา กด Ctrl Shift บวกมันจะเฉียงลงเลยนะครับ จากแนวที่คุณก่อนขวา ก่อนขวาแล้วเฉียงลงนะครับ กลับกันถ้าผมคลิกแบบนี้ คลิกแบบนี้ คลิกแบบนี้ แล้วผมกด Ctrl Shift บวก มันก็จะไปทางขวาแบบนี้เนาะให้เข้าใจตรงกันนะครับ ทีนี้มีตัวไหนอีกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ loop ไหม loop select loop inner ตัวนี้นะครับ คืออะไร คือหมายความว่าเมื่อเวลาที่เรามีการเลือกเส้นในลักษณะแบบนี้ก็ได้ แล้วผมต้องการแบบนี้นะแบบนี้แต่ผมลบฝั่งที่ผมไม่ต้องการออก แบบนี้นะครับ ผมลบออก แล้วทำยังไงดี ถ้าเกิดว่าผมต้องการ select เฉพาะด้านในอย่างเดียวที่เป็น surface นะสมมติผมเลือกแบบนี้ คลิกแบบนี้ นี่ผมลบออกได้ไหม เรียกใหม่กด Ctrl ได้ไว้ในลักษณะนี้นะ กด Ctrl คลิกไว้ก่อนแบบ select ธรรมดาเลยนะครับ select กันธรรมดาเลยแบบนี้ แล้วผมต้องการที่จะ select ด้านใน ผมจะไปที่คำว่า select loop inner region ตรงนี้ เห็นไหม มันก็จะ select เฉพาะใน loop ที่เราเลือกไว้ในลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์นะ ค่อนข้างมีประโยชน์ ถ้าเกิดว่าโหนี่มันก็เยอะไปเนาะ เดี๋ยวจะขออนุญาตลบ Shift A plane ขึ้นมาใหม่นะครับ เพิ่ม subdivide ให้มันหน่อย ผมต้องการเพิ่มเส้นเพื่อที่จะ ให้คุณดูเนาะ subdivide เพิ่มไปคลิกขวาเพิ่ม subdivide ไปอีกก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ พอเข้า edit mode ปุ๊บ เนี่ยผมเลือกแค่เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ เอาเฉพาะ loop นี้นะ loop นี้คลิกขวามา คลิก คลิก แล้วก็ต้องการ loop นี้ ครับ กด shift คลิก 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 นะครับ แล้วก็ shift คลิก shift คลิก shift คลิก ผมต้องการ select ภายใน 2 loop นี้ ผมจะไปที่ตรงไหน select loop inner loop แค่นี้ ได้เหมือนกันนะครับ หรือกรณีที่ เรามีการ เลือกมาแบบนี้ แบบนี้เลย แล้วเราต้องการ select แค่ รอบนอกนะครับ รอบนอก เราก็จะไปที่คำว่า select loop เหมือนเดิม แต่ทีนี้จะเป็นboundary ตัวนี้นะครับปุ๊บ มันก็จะ select รอบนอกให้เรา เห็นไหม หลังจากนั้นเนี่ยเราจะ control shift D ขึ้นมาก็ได้ หรือจะอะไรก็ได้ให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น นะครับ อันนี้คือในโหมดของ select ที่มากันแบบ ไวๆไวๆอ่ะอีกคำสั่งหนึ่งแล้วกันเป็นของแถมนะครับ สมมุติว่าเรามีการทำงานที่เราไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไง ไม่ได้ใช้ mirror แล้วกัน ไม่ได้ใช้ mirror ถ้าเราทำงานมีการที่เราไม่ได้ใช้ mirror เนี่ย แล้วทีนี้เวลาที่เราจะ select ซ้ายขวาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นในกรณีที่ผมต้องการทำเก้าอี้แล้วกันนะครับ เก้าอี้แล้วกัน ผมคลิก all นะครับ A แปลว่า all คือเลือกทั้งหมดแล้วดึงขึ้นแบบนี้ ผมต้องการ select surface ชิ้นนี้ นะครับ กับ 2 ชิ้นนี้ แล้วต้องการทำงานในลักษณะที่เป็นไปด้านซ้ายด้วยนะครับ กด Ctrl Shift M แบบนี้ เห็นไหมเราต้องดูอยู่ด้านแกน Y แบบนี้นะ คลิก คลิก Ctrl Shift M มันจะมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าคุณไม่กด Extend ตัวนี้มันจะไปแค่ด้านเดียว มันจะลืมด้านเก่านะ ถ้าคุณกดไว้ มันก็จะเลือกด้านเดิมด้วย อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ย โอ้โห ง่ายเลย คุณทำงาน Extrude เห็นไหม ดึงขึ้น ดึงลง ในลักษณะที่เป็นเก้าอี้แบบนี้ก็ได้นะครับ ง่ายเลย กด I อีกสักตัวหนึ่ง E ลงมาแบบนี้ แล้วก็ I ลงไป แล้วก็ E ลงมา ถ้ากรณีที่ผมอยากจะขยาย อ่ะ เห็นไหมทำไมผมถึงขยายได้ในลักษณะที่เป็นชิ้นต่อชิ้นแบบนี้นะครับ ต้องดูที่ตรงนี้ด้วยนะ ผมเลือกเป็น individual origin นะ ก็คือขยายแบบชิ้น face ใครชิ้น face มัน โดยปกติแล้วนะครับ มันอาจจะเป็นboundary box หรือเปล่าไปคนละทิศทางแบบนี้นะครับ คนละทิศทางแบบนี้ก็ได้ ก็เลือก individual ไว้นะครับ แล้วก็ขยายกดปุ่ม S ขยายเป็นขาเก้าอี้ง่ายๆนะครับ แบบเร็วๆ แบบนี้ เห็นไหม จบเลยนะครับ แล้วก็ select ปกติทั่วไปแบบที่เราใช้เลยนะครับ แบบปกติที่เราใช้เลย แบบนี้ถ้ากรณีที่เราเลือกแบบนี้ล่ะคุมหมด เห็นไหมด้านล่างข้อดีของการที่มันไม่ select ด้านล่างก็คือมันคุมให้ด้านบน แต่ถ้าเราอยาก select ด้านล่างกด Shift Z แล้วก็เลือกไปมันก็จะ select ไปอะไรก็ว่ากันไป นะครับ อ่ะทีนี้ผมจะไม่ Shift Z นะ ผมจะแบบนี้ หรือผมจะ คลิกที่ loop แบบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยคลิก Control ค้างไว้ Control ค้างไว้ Control ค้างไว้ที่ปลายที่ไม่ต้อง double click ก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบเกร็งๆในการปวด double click นะ มีนะ ก็ bevel ไปแค่นี้ตามมุมขอบนี้ นะครับ กดปิดคุณก็ได้แล้วเก้าอี้โต๊ะง่ายๆ อะไรง่าย ๆ แบบนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด select ที่รู้สึกว่าน่าจะค่อนข้างเป็นประโยชน์ สำหรับ คนที่เขาเรียกว่ายังไงอะ อยากรู้เทคนิคต่างๆนะครับ มันค่อนข้างใช้ง่ายนะ Blender ผมมองว่ามันค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ เอาใหม่เดี๋ยวย้ำให้ดูอีกทีนึงนะ คลิก คลิก แล้ว Control Shift บวกบวกบวก เห็นไหม ถ้าในกรณีที่คลิก คลิก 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 แบบนี้ล่ะ Control Shift บวก บวก มันก็จะจำอย่างที่ผมบอกไง ซ้ายไปขวาตัวล่าสุดคำสั่งล่าสุดก่อนที่มันจะใช้นะครับ ถ้าคุณกด Control Shift M เห็นไหมมันจะไม่ได้นะครับ คุณต้องเอาแกนสีเขียวอยู่ด้านหน้าแบบนี้ แล้วก็เลือก คลิก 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 แบบนี้ก็ได้ เอาแบบว่า manual นะ manual คลิก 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 Control Shift M เห็นไหมไปฝั่งตรงข้าม คุณก็ทำอะไรกับมันก็ได้ นะครับ คลิก Shift Shift Control Shift M ไปเหมือนกัน เห็นไหม ทำอะไรดี Inner ไหม แล้วก็ E ขึ้นแบบนี้ ก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่คุณเลือกใช้บลาบลาบลานะ ค่อนข้างง่าย ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยววันหลังมีเทคนิคง่ายๆ สั้นๆมาสอน แล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ